กินเอาในใจมันขาดตับ ขาดตับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแกงผักหวานมื้อนี้ มื้อนี้ได้แม่ยายตาบอดมากินข้าวนำ
อร่อยอร่อย
<laughs> ยับเข้ามา ป่นไก่แต่เช้าก็มีพี่น้อง อันนี้แกงผักหวาน แกงผักหวานใส่ปลากระป๋อง โอ้ยนั่นตักถือตอนใส่หอดแว่นตาโอ้ย ว่าสิตัก
เห็นอีนั่นเขาเอามาแต่น้ำอร่อย
หืม
อีจี๊ดเขาเอามาแต่หน้าอร่อยเขามาแกง
มาถึง
หลายมือแล้ว
ผักหวานนะ
อืม
เขาปลูกเองบ่
ครับมาจากภูเขา
เจอภูเขา
หักใบซ้ำใบ ผักกาด
ใบใหญ่เนี่ย
อีจี๊ดเขาแกงนะ
อืม ขาดไม่ยังเนี่ยบ่
ก็ขายก็ดี
ปรุงรสด้วยเมียทำเรา พอกินปรุงรสเนาะ
บอกเป็นไรดอกชูรส
พอขาดนั่น ให้หนำไปแหลมก็นัวเองเนาะ
อืม
มันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ทำเหนือนะของมันแสบเป็นหนัง
ผักหวาน มันมันคือหยัง แต่ไข่มดแดงแห้งจะสิแซ่บถ้าว่ามันบ่สู้แกงใส่ปลากระป๋องเด้อไข่มดแดง
ไม่ใช่แสบหรอก
มันมันเนาะปลากระป๋อง
ที่แกงมันใช่ไข่มดแดงหาไข่มดแดงน้อยๆมันจะแม่
อืม
ไปโจมมาค่ำมันขึ้นไปแสบเลย
มองห้องจะไปแย่มันจะมุกใส่หน่อยบ่วะ มองว่าปลา
ไข่หน่อยก็เอามา
มองว่าปลาอันนี้ตะมอน
ครับผม
งาเป็นมันหักก็
เออ มันย่างไปเบิ่ง
น้อยไปเนาะ
เบิ่งเราหนึ่ง
มีมอไซค์ไปเนาะไม่ใช่บอกเนาะเอามอไซค์ ไปมาเอาเงินไปให้บางนึง
ลูกสาวบ่อยู่เพราะคนสาวใหญ่
ตอนนั้นไปใส่
ไปถอนมัน
อืม
ก็เลยบ่มีหมู่เบิ่ง นี่น่ะ
นี่ไงนั่นเหรอ
มีผาง
มันจะผางบ่
เอาหมกไปพาไปให้ ไฟฟ้า ไฟฟ้าเดี๋ยวเขาไว้ขึ้น
มันมาจะบ่เอาว่ามันไปกับ
อืม อืม
ผัวมัน
เขาเลยฮะ
มา อืม อีดำไปไหน
เบิ่งเงินบอกผิด
โอ้ยอีดำมันใช้ไปถอนมัน
อ๋อมันน้ำ
เอ้ยแม่นแหละ
ลูกมันใหญ่แล้วบ่
เออเขาถามลูกคนว่า
น้องพลอย
อีน้องพลอยแม่ไปไหน แม่ไปต้นไม้ใหญ่นู่น ไปนานยัง
<laughs> จะเศร้า
ไปนานแล้วเขาว่า เฮ้ยไปต้นไม้ใหญ่ทำไมยังไม่กลับ
ผัวมันลูกมันเนี่ยลูกมันจะคน
สอง
ห่วย
มันเหลื่อมตาเนาะ
เริ่มดอกก็ดีเลย
จำมันจะตัวว่าไปต้นไม้ใหญ่
แซ่บ
โอ้แมงวันหลายได้แม่นี่บอก
อยู่แบบนั้นคุณ
มันบ่มีคือน้ำปลาหรอก
เราจะไปซื้ออันนั้นมาติดอยู่ลืม
เก้า มือสองดึงเบียร์ พี่บอลนี่ทั้งหมดเพชรทาง
เนาะ
พริกอ่อนกับหน่วยอ่อนอ่อนแม่ใหญ่บอดลองเอามาตำกับพ่อใหญ่ก็กินเอากับบ่ได้
กินยำใดกับเพชร เฮ้ย
หมูเสา
กินมือเช้า
ทั้งน้ำหูทั้งน้ำตา
อืม
กินมันกินเผ็ดอยู่
นายคำนวณพอดีแล้ว เผ็ดอยู่เผ็ดแซ่บ
ผักเพชรเจ็บท้องนะผู้สาว ไป ของน้ำ
กินนมได้บ่ล่ะยา
นุ่ม
คุณยังไม่สิหาบ่
อืม วิ่นวิ่นกับบ่วิ่น บ่
อาหารอาจจะเป็นพิษยายบอด แล้วเอาถายาถาดไปให้กิน
บ่เป็นพิษดอกท้องนี่แหละเป็นนี่แหละเป็นพิษ
เป็นน้ำเขา
เป็นกระเพาะ
ท้องเพิ่นเองเป็นน้ำท้องเพิ่น
มันเป็นกระเพาะ
โรคเพิ่นน่ะโรคหยังเพิ่นน่ะ
โรคกระเพาะ
บ่โรค
โรคอีหยังจุกๆนะ
เออ
เขาอื่น
โอ้ งูสวัสด์เพิ่นน่ะ
บ่
อืม
กับหยังเขาอื่น กรดไหลย้อนไหมยาเราชอบเป็นกรดไหลย้อน กินข้าวนมข้าวเหนียวได้บันได
เป็นคือแม่ตัวหนึ่งเดือน
อันเราได้กินคอลลาฟิววังหันกินได้หอดบักสุมบะฮุง
แม่นอยู่
มีคอลลาฟิวไหมกินได้นี่เดี๋ยวเราบ่มีคอลลาฟิวเนาะ
เราไปวัดเราบ่ได้กินข้าวเหนียวนะเรากินแต่ข้าว
กินบ่ได้
เราบอกเราบ่กินเลยแหละ อะไรมากนึงเราก็ยังบ่กิน
ลูกชายหลามาให้ก็บ่กิน
เราบ่ได้กินหยังดอกก็ว่า เอากินแต่
หากินของมาง่ายดอก
ของหวานกับข้าว
ของกระล่ำจังยัง
คนเฒ่าแล้วเนาะ
อืม
กินหยังมันก็ผิดแหละ
รายวันนี้ก็ ห้าโมงเกี่ยวเขา
เอามือน้ำถุง
ได้ละ ก็ได้
พ่อใหญ่เขากินบ่แซ่บดอกพ่อใหญ่
วะได้เลย
เขาบ่มัก น่าทำให้กินแซ่บแห้ง มันว่าคือเห็นหมู่บ้านเลย
กูวิ่งคือกันดีว่ากินข้าวหลาม
แซ่บแห้ง
แซ่บอยู่
เมื่อวานนะ
เออแล้ววิ่งกูว่า
กินน้ำคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บก็วิ่นหน้าวิ่นตาจะไปหยังซุมื้อกินข้าวก็เป็นพิษ
เราสิกินหยังดอก กินสิกินบ่
กินหญ้าคืองัวติ
กูเลยว่าแต่มัน
แกงผักหวานแกงผักหวาน
กูว่าก็มันสิขม
บ่เคยกินบ่
อืม
เอ้า
คุณจะเสียแล้วมากิน อะไรกินคำหนึ่งมัน หาใบไงหาใบขามือ แซ่บแซ่บพี่เข้าไปสิแต่สิแซ่บ มันก็ขายถูกเนาะ
อยู่2 กิโล
อืม
นั่นตัวว่า3 กิโลโอ้ย2 กิโลก็ได้หลายแฮง
ใช้ผัวมันคนมาเขาโง่
แม่น
หมอ ลูกใบเฮ็ดให้ตะกี้มัน เสื้อหยังผัวมัน
เมียมันบ่นี่
เสื้อหยังดอกผัวเพิ่นบ่ได้ชื่อดอก
ถ้าเป็นคนเขมร
คนเขมรตาม เขาเห็นขายอยู่บ้านฝน